เอมิเลีย แอร์ฮาร์ตเริ่มเป็นที่รู้จักไปทั่ว หลังจากที่เธอกลายเป็นผู้โดยสารหญิงคนแรก ที่เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกด้วยเครื่องบินได้สำเร็จ 4 ปีหลังจากนั้น เอมิเลียก็ได้ขยับเข้ามานั่งในตำแหน่งนักบิน และพาเครื่องบิน Lockheed Vega 5B ทะยานขึ้นบินเดี่ยว ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกแบบไม่หยุดพัก สร้างตำนานนักบินหญิงคนแรก ที่บินเดี่ยวข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกได้สำเร็จในปี 1932 ขณะอายุได้ 35 ปี
Navigator Captain Noonan, she set out to try it the other way around, flying east.
แต่แล้วในปี 1937 ความพยายามของเอมิเลียในการสร้างสถิติใหม่ โดยการบินรอบโลกด้วยเครื่องบิน Lockheed Electra 10E โดยเดินทางไปพร้อมกับเฟร็ด นูแนน ต้นหนผู้นำทาง กลับกลายเป็นเที่ยวบินสุดท้ายของทั้งคู่ เมื่อเครื่องบินของเอมิเลียหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ขณะบินอยู่เหนือเกาะฮาวแลนด์ ทางตอนกลางของมหาสมุทรแปซิฟิก เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมปี 1937